วันนี้จะทำก๋วยจั๊บนะคะ เริ่มด้วยการตำสามเกลอก่อนเลย มีกระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยเป็นเม็ดๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง เกลือหยาบๆเพื่อให้ตำง่ายนะคะ ได้รับเกียรติจากคนเด็ดถั่วงอกนะคะ แน่
แมว
ถั่วงอกอ้วนๆแมวหิวถั่วงอกมากขอบคุณนะคะที่ช่วยเด็ดถั่วงอกค่ะ
เอาถั่วงอกไปเล่นอยู่ข้างล่างนะ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนี่คืออะไร
อันนี้คือสามเกลอที่ตำไปนะคะ เอาเครื่องเทศผัดไปส่วนหนึ่ง รักกับที่เหลือให้ลูก
เมื่อ
ที่พอสุก เอาตีแม่ตี
ตามด้วย
ลิ้น
รินส์
ใส่ซอสหอยนางรมนิดนึงเพื่อให้ไก่อมรสชาติน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ใส่รากผักชีกระเทียม แล้วก็หัวไชเท้า แล้วคือช่วยลวกให้เนี่ย
ยกเทไปเลยเหรอ
ค่อยๆ ค่อยๆ อุ้ยเก่งมาก แล้วก็ปรุงด้วยน้ำซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำซีอิ๊วขาวเลยคือซีอิ๊วดำนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นแบบผงเป็นน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกนะคะ ใส่ไปเลยจ้า หลายกลุ่มเพราะว่าก๋วยจั๊บมันต้องออกมาเป็นหวานหน่อย ใส่ไปก่อนชิมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มใหม่ได้ค่ะ ซอสหอยนางรมไปอีกหนึ่งกลุ่มซีอิ๊วดำเค็มไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะของผง โล สองถุงไปเลยเพราะเราทำเยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาเต้าหู้ทอดมาใส่ไข่ต้มมาใส่ เข้าไป ใส่เข้าไปเพื่อความหอมว้าวไข่กันทอดเต้าหู้ได้น่ากิน คุณหมูคะ
ตัวฟูเต้าหู้ทอด
คุณพ่อ
นี่คือครัวคุณพ่อ
เต้าหู้ทอดค่ะไข่ตู้ที่เส้นออกแล้วก็ ต้มได้เลยจ้า
ไม่เอาเลือด
ไม่เอาเลือดแล้วอะไรอีกคะ
เอาทุกอย่างยกเว้นเลือดเฮ้ย
เอาน่องเนาะน่อง
พ่อไม่เอา
พ่อไม่เอา เอา น่องหายไปไหนหมดแล้วอ่ะนี่ น่องค่ะ ก๋วยจั๊บเส้นน้อยไม่เอาเลือดเต้าหู้กี่คะลูกค้า
เต้าหู้สองพอ
เต้าหู้ที่ตัว
เกินแล้ว
สองนะคะ
นั่นไงมันยังอยู่นะ
อ๋อโทษทีค่ะ โอ้คุณลูกค้า
อืม อื
ปั๊บ
ม
ปั๊บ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  ปั๊บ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 ปั๊มปั
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
ม ค่ะ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บฝีมือ
ภรรเมีย
โอ้ชามใหญ่มากค่ะ